หลายคนเคยสงสัยไหม ทำไมพายุแต่ละลูกมันมีชื่อ วันนี้จะมาไขคำตอบกันครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรากันด้วยนะครับ จับข่าวคุยจะขอพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับที่มาที่ไปของการตั้งชื่อพายุว่ามีหลักการอย่างไร แล้วใครเป็นคนตั้ง เดิมทีประเทศสหรัฐอเมริกาจะเป็นผู้ตั้งชื่อของพายุทั่วโลก เพราะเป็นประเทศเดียวที่มีความพร้อมในด้านเทคโนโลยีทางด้านดาวเทียม สภาพอากาศ และการดูความเคลื่อนไหวของพายุแต่ละชนิด ในอดีตการตั้งชื่อของพายุมักจะใช้ชื่อผู้หญิง เพื่อให้ฟังดูแล้วอ่อนโยน และทำให้ดูมีความรุนแรงน้อยลง จนในปี 2543 ได้เปิดโอกาสให้แต่ละประเทศได้เสนอชื่อพายุคนละ 10 ชื่อ โดยกำหนดให้ใช้ภาษาท้องถิ่นในการตั้งชื่อพายุแต่ละลูก ประเทศไทย กรมอุตุนิยมวิทยาตั้งคณะกรรมการเพื่อเป็นตัวแทนในการตั้งชื่อพายุภาษาไทย และคาดว่าในปี 2565 นี้ ชื่อพายุหมุนเขตร้อนในภาษาไทยที่พวกเราจะได้ยินก็คือ พายุชบา พายุกุหลาบ และพายุขนุนพัดผ่านหลายๆ ประเทศ